ต่อไปนะคะครั้งที่สามเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ กิจกรรมเนาะที่เราจะเน้นในเรื่องของมิติสัมพัทธ์นะคะหรือว่าวิโซสเปเชียลกันเนาะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปการเรียนรู้กันก่อน ก็เรารู้เทคนิคการจำชื่อคนไปแล้วนะคะการ ตั้งใจเนาะการเลือกรับเลือกรับรู้นะคะแล้วก็การที่เราจะ นึกถึงสิ่งดีๆในอดีตเนาะเพื่อป้องกันภาวะซึมเศร้าแล้วก็ในเรื่องของสมองเสื่อมเทียมด้วยนะคะ ทีนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างการบ้านนะคะ อันนี้คือทำจริงจังนะ ทุกคนคือแบบว่าผู้สูงอายุของหนูอะที่รามาคือแบบ จริงจังเวอร์วังอะบางคนคือแบบ ให้สมุดไม่เขียนนะแต่พิมพ์พิมพ์แล้วก็มาขอบคุณด้วยว่าเออขอบคุณนะครับที่ให้ผมทำเนี่ย เวลาผมตายเนี่ยลูกหลานผมไม่ต้องไปสืบประวัติละ จะได้มีเรื่องอ่าน อย่างเงี้ยแกก็ทำเตรียมไว้เลยนะคะก็ถือว่าเป็นการเตรียมการที่ค่อนข้างโอเคเลยนะคะปัจจุบันคุณตาที่ทำที่บอกไอ้แบบเนี้ยยังมีชีวิตอยู่นะคะ ตอนนั้นแกมาทำอายุแปดสิบเอ็ดเนาะ ประมาณแปดปีตอนนี้แกน่าจะเก้าสิบกว่าละก็เจอกันเป็นบางครั้งในคลินิกเวลาแกมา follow up กับคุณหมอนะคะยังจำเราได้อยู่ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้น นะคะการรับรู้กันก่อนด้วยการ เคลื่อนไหวร่างกายเนาะประกอบเพลงดังดอกไม้บานเมื่อวานได้ทำกันหรือยังคะ อยากข้ามหรืออยากทำ จะข้ามหรือจะทำ ข้ามนะพูดแล้วนะข้ามนะคะ
ไม่ยุติธรรมเลย
<laughs> เนาะ กิจกรรมการเคลื่อนไหวในครั้งที่สามคือการเคลื่อนไหวประกอบดนตรีเพลงดังดอกไม้บานนะคะ ก็ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเนาะนี่เราข้ามไปนะคะท่านก็ทำแบบที่อาจารย์ธีรธารสอนเมื่อวานนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำกิจกรรมกระตุ้นมิติสัมพัทธ์กันนะคะ ในส่วนของมิติสัมพัทธ์นะคะมันเป็นลักษณะของการทำงานของสมองที่เป็นสับเซต ที่เป็นเป็นตัวลูกนะคะของการทำงานของสมองเนี่ยความสามารถของสมองเนี่ยอีกรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่า perceptual motor function นะคะ perceptual motor function คือการรับรู้ร่วมกับการเคลื่อนไหวเนาะ นะคะทีนี้มิติสัมพัทธ์เนี่ยคืออะไรนะคะก็คือการรับรู้ข้อมูลจาก ระบบประสาทสัมผัสหลายๆอย่างเป็นการที่เราสามารถรู้ตัวเราเองว่าเราอยู่ตรงไหนของสิ่งแวดล้อมรับรู้ความสัมพันธ์ระหว่าง ร่างกายของเรากับสิ่งแวดล้อมรอบๆตัว รับรู้ความสัมพันธ์ระหว่างวัตถุกับวัตถุนะคะ ในที่นี้เนี่ยเราใช้คำว่ามิติสัมพัทธ์เนาะมากกว่ามิติสัมพันธ์เพราะว่าเราจะเน้นในเรื่องของการรับรู้ตัวเรากับวัตถุนั่นเองนะคะแต่มันก็จะมีสองคำนะมิติสัมพัทธ์กับมิติสัมพันธ์นะคะ ก็เป็นคำที่มันใกล้เคียงกันมากเนาะแต่ว่าอาจารย์ดาวชมพูเนี่ยเลือกใช้คำว่าสัมพัทธ์แทนนะคะเพราะว่าเกี่ยวข้องกับตัวเรากับสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะทีนี้เนี่ยในส่วนของมิติสัมพัทธ์เนี่ยอยากให้ท่านนึกภาพง่ายๆเนาะ ตอนนี้ท่านอยู่ที่ เงียบแซบ ท่านอยู่ที่ไหนเอ่ย กรมการแพทย์นะคะถ้าสมมุติว่าท่าน หันหน้าเนาะ อันนี้ข้างหน้ากรมการแพทย์ทางนี้เนาะท่านหันหน้าไปทางนี้นะคะไอ้ถามนิดนึงถ้าจะกลับโรงแรมไมด้าโรงแรมไมด้าแบบใกล้ที่สุด แบบไม่ต้องกลับรถกลับแบบตรงๆแบบสับๆท่านจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา รอรถตู้มารับนะคะไม่ต้องเลี้ยว เปิดประตูขึ้นแล้วก็ไปได้เลยเลี้ยว เลี้ยวขวาขอบคุณค่ะที่ตอบให้ชื่นใจนะคะเราจะเลี้ยวขวาเนาะอันนี้คือการรับรู้ของเราถ้าสมมติว่าท่านอยู่ห้องนี้ค่ะท่านหันหลังให้ประตูแล้วท่านจะไปห้องน้ำท่านต้องเดินไปยังไง กับหลังหันแล้ว เดินตรงไปแล้ว เบี่ยงขวานิดนึงเนาะอ่าก็จะถึงห้องน้ำหญิงนะคะห้องน้ำชาย เบี่ยงซ้ายนิดนึงเนาะอันนี้ก็คือในเรื่องของอ่าการรับรู้เส้นทางนะคะ หรือที่เรียกว่ามิติสัมพัทธ์เนาะที่เรากะระยะระหว่างตัวเรากับสิ่งแวดล้อมได้ ทีนี้เนี่ยมีงานวิจัยเขาบอกว่าในส่วนของมิติสัมพัทธ์เนี่ยนะคะจะทำงานร่วมกับนี่ทำงานร่วมกับอะไรเนาะมิติสัมพัทธ์เนี่ยจะทำงานร่วมกับในเรื่องของ attention หรือว่าความสนใจใส่ใจ นะคะจะทำงานร่วมกันเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดว่าในขณะที่เราทำกิจกรรมอะ attention เราไม่ดี เอาง่ายๆเลยนึกถึงในชีวิตประจำวันเนาะท่านเคยเป็นไหมขับรถถึงแต่ไม่ถึง แบบจะไปโลตัสแต่จะเลี้ยวแล้วนะแต่นึกอะไรอยู่ก็ไม่รู้แต่ขับรถเลยประตูทางเข้าเคยเป็นไหมคะ ท่านยังไม่เป็นหรอก แต่ถ้าเกิดว่าท่านเป็นมนุษย์ป้า มนุษย์ตามนุษย์ยายที่อายุหกสิบขึ้นไป ในกรุงเทพจะเจอบ่อยมาก เลี้ยวกระทันหันน่ะ บางทีแบบเลยทางเข้าไปนิดนึงอ่ะ ถอยอีวะ ถอยแบบเอ้าป้าแล้วคือถนนมันไม่ให้ถอยไหมป้าไปกลับข้างหน้าก็พูดไม่ได้ก็ได้แต่เออเนาะอย่างเงี้ยพอเปิดกระจกมองปุ๊บอืมคนแก่ เรารู้ละ อย่างเงี้ยนะคะก็จะเกิดอย่างนี้ได้บ่อยๆอันนี้คือในขณะที่ขับรถพอถาม in depth interview เนี่ยพอถามผู้สูงอายุที่เขามีภาวะแบบเนี้ย เวลาไอ้ทำกลุ่มเนาะไอ้ก็จะซอกแซกอยู่แล้วก็จะถามยายเคยเป็นแบบนี้ไหมคะอย่างเงี้ยก็ถามอ๋อเออยายก็เคยเป็นนะเพราะว่าตอนที่ขับไปมันคิดเรื่องอื่น พอจังหวะว่าเรารีมายแบบเรานึกได้ว่าเราจะไปที่เนี่ยมันเลยไปแล้วนิดนึง อย่างเงี้ย ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนาะแต่คนในกลุ่มหนูนี่ก็มีบางคนที่ถอยนะหนูก็จะเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังนะคะว่าลูกหลานเขากลด่าแค่ไหนนะคะแกก็น่าจะปรับพฤติกรรมไปกับรถเนาะ ก็อันนี้เป็นในส่วนของเรื่องของมิติสัมพัทธ์ที่ให้บอกนะว่ามิติสัมพัทธ์จะทำงานสัมพันธ์กับเรื่องของ attention เสมอนะคะ ทีนี้ถ้า attention ดีมิติสัมพัทธ์เราก็จะดีด้วยแต่ในคนที่เขาป่วยแล้วเนาะเป็น mild cognitive impairment ลุกลามไปจนถึง early เอ ดี เนี่ยนะคะส่วนมากเนี่ย attention จะเสียแบบไม่รู้ตัว พอ attention เสียแบบไม่รู้ตัวปุ๊บสิ่งที่โชว์ออกมาคือ คนถ้าเป็นในลักษณะของเอ่อ mild เอ ดี จะยังไม่ค่อยจะแค่งงๆว่าจะเดินไปห้องครัวเนี่ยจะเดินไปยังไงไปเอาอะไรแต่ถ้าเป็นลักษณะของ moderate เนาะเป็นในระดับ moderate เอ ดี แล้วเนี่ยจะมักจะมีปัญหาคือ wandering เดินไปเรื่อยเดินเดินไม่ถูกบ้านเดิน เดินออกจากบ้านไปเนี่ยก็จะมีอาการแบบนี้เนาะแต่ตอนนี้เรายังไม่เป็นนะคะนี่ขู่ให้กลัวเฉยๆเนาะเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องมาทำกิจกรรมเพื่อ prevention ตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวสักครู่นึงเนี่ยเดี๋ยวไอซ์จะ แจกเอกสารให้ท่านเนาะ แจกเอกสารนะคะท่านที่นั่งติดกันให้เอาคนละชุดกันเนาะเอกสารมีสองชุดคือชุด A กับชุด B นะคะ คนที่นั่งติดกันก็เอาคนละชุดเนาะ A B A B สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวส่งตัวแทนกลุ่มมาด้านหน้าเลยนะคะกลุ่มละหนึ่งคนเนาะ มาด้านหน้าเลยนะคะ A B A B แจกเลยนะคะ พี่ๆเดี๋ยวนะคะ หยิบเอกสารเลยนะคะนั่งติดกันเอาคนละชุดกันเนาะ A B A B นะคะ เอาละค่ะ อันนี้เวลาเราให้ผู้สูงอายุทำเราก็บอกผู้สูงอายุเลยนะคะว่า เพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้ใช้ความสามารถสูงสุดในการทำกิจกรรมเนาะเราไม่ได้กลัวท่านลอกกันนะคะ แต่เราอยากให้ท่านใช้ความสามารถสูงสุดเนาะก็เลยเอาชุดที่ไม่เหมือนกันให้ ทีนี้นะคะเอาล่ะทุกท่านนะคะ ให้ท่านดูเนาะมันจะมีชุด แบบ แบบฝึกหัดนะคะให้ท่านทำนะคะขอให้ท่านทำไปเรื่อยๆนะคะจนถึงหน้าที่ก่อนก่อนที่จะมีตัวหนังสือนะคะไอ้ที่เป็นนับนั่นเป็นดูภาพนั่นนะคะให้ท่านลงมือทำได้เลยเนาะ ทำแป๊บเดียวก็เสร็จนะคะในในวัยรุ่นแบบเรานะคะแต่ถ้าเป็น ผู้สูงอายุก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะกว่าจะเสร็จเนาะ หลายท่านเริ่มทะเลาะกับการนับตั้งแต่หน้าแรกนะคะ นับไปได้สักครึ่งหนึ่งก็เอ้ามันวงเดียวกันบ่ล่ะนี่ เขายังนับได้จักอันกัน นับได้ครึ่งหนึ่งก็โมโหแล้วนะคะ ต่อไปเลยนะคะจนถึงก่อนหน้าที่มีตัวหนังสือเยอะๆเนาะ สูงอายุน่าจะทำเสร็จกันหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเฉลยใน part แรกกันก่อน นะคะ นี่อันนี้ของชุด A หรือชุด B เอ่ย ชุด A ได้กี่อัน เอาละมีคนบอกยี่สิบหก มีใครให้มากกว่านี้ไหม ได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบเก้านะคะมีใครให้น้อยกว่ายี่สิบหกไหมคะ ได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบสี่นะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ว่าจะเป็นเท่าไหร่นะคะ อ่านับไปพร้อมกันหนึ่งสองสาม สี่ เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะคะตบมือให้เต็งเลยค่ะยี่สิบหกนะ ยังได้อยู่นะคะยังพอไหวยังพอไหว ต่อไปอันนี้ของชุด ชุด B ชุด B คุณได้เท่าไหร่กันคะ ฮะ ยี่สิบสี่เนาะยี่สิบสี่ จริงเหรอมาดูเฉลยดีกว่าอย่าเชื่อไอ้นะคะอย่าเชื่อไอ้นับกันอ้าวหนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะคะ โอเค นับเลยก็มีที่นี่แหละนะคะอ้าว อันนี้ค่ะชุดนี้มีไหมเอ่ย มีเนาะ ได้เท่าไหร่คะ หกคูณสามเป็นสิบแปดนะคะแต่ละหน้าเนาะมีอยู่หกนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนาะ สิบแปดนะคะเยี่ยมมาก อันนี้มีเท่าไหร่คะ ยี่สิบหกเนาะเดี๋ยวนับก่อนนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า สิบสอง สิบสองคูณสองเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสองเป็นยี่สิบหกนะคะ เอาแล้วอันนี้อันนี้มีจักไหนล่ะมีเท่าไหร่เอ่ย สิบห้าหรือเปล่านะคะชั้นล่างมีอยู่ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะคะสิบห้าจริงๆด้วย นะข้อนี้ค่ะ สิบหกอ้าวแถวล่างนะคะมีอยู่ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สามคูณสองเป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบ สอง สี่ หก สิบบวกหกเป็นสิบหกนะคะโอเค อันนี้วงกลมที่ทับซ้อนกันอยู่ วงกลมที่ทับซ้อนกันอยู่มีอยู่ทั้งหมดกี่วงคะ สิบหกถูกต้องนะคะเพราะว่าถ้าถามว่าวงกลมมีเท่าไหร่ผู้สูงอายุจะตอบแค่สอง เพราะว่ามันมีอยู่วงล่างกับวงนี้เนาะนะคะแต่จริงๆเราจะถามว่าวงกลมที่ทับซ้อนกันอยู่มีทั้งหมดกี่วงนะคะ เนี่ยเนาะเป็นประมาณนี้นะคะอ่าต่อไปอันนี้ค่ะ กี่วงเอ่ย สิบเนาะ สิบจริงหรือเปล่านะคะ บางคนก็บอกสิบเอ็ดเอามานับพร้อมกันเอา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีแค่สิบวงนะคะ สิบเอ็ดคือของแถมนะคะ ต่อไป มีม้ากี่ตัวคะ ห้าตัวโอเครู้เรื่องนะคะห้าตัวเท่ากัน ต่อไปอันนี้มีคนกี่หน้าคะ สิบ เดี๋ยวมานับไปพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วหก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็สิบนะคะ อันอันนี้ไม่นับเป็นหน้าเนาะมันยุ่ยยี่เกินไปนะคะเราก็นับได้สิบหน้า ทีนี้รูปนี้นะคะ ผีเสื้อกระต่ายกระดุมแว่นตาหมวก หาได้ครบเนาะ มันวางสุนกันนะคะมันวางปนกันไปหมดเลยนะคะ ต้องใช้ความสามารถในการแยกภาพนิดนึงนะคะทีนี้ รูปนี้ค่ะ ผีเสื้อ กระดุม ดินสอ ตะปู แล้วก็แมว แมวนี่หาไม่ยากเลยนะคะ ก็แมวก็คือแมวเนาะ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ ทีนี้นะคะ เรื่องของเส้นทางเนาะ ขอให้ท่านเปิดนะคะ หน้าที่มีเส้นทางของตัวเองอยู่เนาะ เป็นหน้าที่มีตัวหนังสือเยอะๆนะคะ อ่า กติกาก็คือว่าจะให้ท่านนะคะ เติม สถานที่ต่างๆลงไปในแผนที่ให้ถูกต้องนะคะ ท่านเปิดหน้าแรกที่มีตัวหนังสือเยอะๆเนาะ ดึงออกมาเลยนะคะ ดึงออกมาเลย แยกออกมาเลยนะคะ และท่านก็จะเห็นอีกสองแผ่นเนี่ยเป็นสถานที่ต่างๆเนาะ ขั้นแรกนะคะ ขอให้ท่านใส่หมายเลขของสถานที่ต่างๆ ในแผ่นที่มีรูปภาพอะลงไปในตัวหนังสือให้ถูกต้องก่อนนะคะ ใส่หมายเลขลงไปก่อนเนาะ จากเมื่อท่านใส่หมายเลขเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะให้ท่านนะคะ เติมสถานที่ต่างๆลงไปในแผนที่ให้ถูกต้อง ชุด A กับชุด B เนี่ยจะใช้เส้นทางต่างกันนะคะ ชุดหนึ่งเนี่ยเขาจะบอกว่าเข้าไปทางร้านขายของชำเนาะ ท่านก็พิจารณาดูนะคะว่า อันไหนเนาะระหว่างอันบนกับอันล่างเนี่ยอันไหนคือร้านขายของชำ อันนึงก็บอกว่าไปทางวินมอเตอร์ไซค์นะคะ อันแน่ท่านพอจะเดาออกหรือยังเอ่ย งงกว่าเดิมอีกนะคะ อธิบายยังไงให้งงกว่าเดิม ลองเติมดูเนาะ โอเค ส่วนใหญ่เสร็จกันแล้ว ถูกไหมคะ ถูกเนาะ เดี๋ยวมาดูเฉลยกันนะคะ สำหรับชุด A คุณตะวันต้องเดินเข้าซอยไป ในปากซอยที่มีอะไรเอ่ย นี่นะคะ ร้านขายของชำเนาะเมื่อเข้าไปในร้านขายของชำแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเจอร้านขายแว่นตาเนาะ ขายสังฆทานตรงข้ามเป็นตึกแถวนะคะหลังจากนั้นเลี้ยวเข้าไปเจอร้านอาหารเนาะ มีอู่แท็กซี่นะคะ แล้วก็เลียบคลองก็จะมีปั๊มน้ำมันร้านเนื้อย่าง ร้านปลาเผานะคะแล้วก็ร้านแกงเขียวหวานนะคะแล้วก็ร้านปะยางรถยนต์ อันนี้แผนที่อ่ะไอ้แจ้งท่านแบบนี้นะคะว่าอาจจะไม่ใช่แผนที่ที่ดีที่สุดนะคะ มันไม่ดีที่สุดหรอกเพราะว่าแบบแผนที่มันเป็นขาวดำด้วยนะคะแล้วก็แผนที่มันดูเป็นตันๆอย่างเงี้ยเนาะบางทีก็แบบเฮ้ยแล้วถึงห้างจะเข้าห้างยังไงนะคะอันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นพอท่านเอาไปทำจริงๆอ่ะท่านปรับได้เต็มที่เลยนะคะสร้างแผนที่ขึ้นมาใหม่ก็ได้แต่ให้ท่านลองทำตามหลักแนวคิดแบบเนี้ยดูนะคะ อันนี้ก็ชุมชนคนใจดีสนามเด็กเล่นเนาะคลินิกนะคะ อาคารสูงโรงเรียนอนุบาลนะคะแล้วก็ถึงห้างแล้วนะคะ ประมาณนี้เนาะส่วนอีกชุดหนึ่งนะคะก็เข้าไปในซอยที่มีวินมอไซค์ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นก็จะมีโรงเรียนกวดวิชาเนาะอพาร์ตเมนต์นะคะร้านค้าสองข้างทาง แล้วก็ที่ตั้ง จำร้านจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรนะคะขึ้นไปก็จะเจอชุมชน มีวัดโรงเรียน นะคะสถานีดับเพลิงตำรวจเนาะบัญชีนะคะแล้วก็ไปในเส้นทางที่จอย ที่ที่ร่วมกันนะคะก็จะเจอโรงเรียนอนุบาลอาคารสูงแล้วก็ไปยังห้างสรรพสินค้านะคะ อันนี้ก็ประมาณนี้เนาะในส่วนของกิจกรรมที่ให้ผู้สูงอายุเนี่ยเติมนะคะสถานที่ลงไปในแผนที่นะคะ ทีนี้อันสุดท้ายนะคะหน้าสุดท้าย อุ้ย เฉลยแล้วนะคะหน้าสุดท้ายนะคะแผ่นสุดท้ายเนี่ยคุณเมฆนะคะ ต้องการเดินทางไปตลาดนัดถูกไหมคะ เนาะทีนี้เนี่ยคุณเมฆก็บรรยายเส้นทางไปตัวหนังสือเยอะเลยนะคะอยากจะขอให้ท่านเนี่ยช่วย เขียนแผนที่จากตัวหนังสือที่ท่านอ่าน เนาะคุณเมฆเล่าให้ท่านฟังเป็นตัวหนังสือเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะให้ท่านเขียนออกมาเป็นแผนที่นะคะที่เป็นรูปภาพเนาะ ลุยได้เลยนะคะ ก็กิจกรรมเหล่านี้ค่ะถ้าเกิดว่าเอาไปเปรียบเทียบกับในชีวิตประจำวันของเราอ่ะมันก็จะเหมือนกับการที่เราขับรถไปไหนต่อไหนแล้วเราสังเกตเส้นทางเนาะ ข้างทางซ้ายขวาว่ามีร้านอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นลักษณะของการอ่านแผนที่แล้วเขียนเส้นทางเนี่ยเนาะอาจจะเทียบได้คล้ายๆกับเวลาที่ท่านดู จี พี เอส เลยประมาณนึงนะคะแล้วก็ถ้าจำเป็นที่ท่านจะต้องบอกทางให้คนอื่นไปบ้านท่านให้ถูกต้องเนี่ยท่านก็ต้องมีทักษะในการแบบอธิบายทางสักนิดนึงนะคะ ก็ ตัวแผนที่ไอเส้นทางที่ไอเขียนมาแผ่นสุดท้ายเนี่ยก็ผ่านการปรับ revise มาหลายอันจนอันนี้เป็นแบบ อันสุดท้ายที่นิ่งที่สุดนะคะเนื่องจากว่ามีคนไข้อะที่เป็น เอ็ม ซี ไอ เป็น Mild Cognitive Impairment นะคะมาที่มาทำกิจกรรมกลุ่มกับไอเนี่ยท่านเป็นเจ้ากรมผังเมืองมาก่อน เออ เป็นแบบ เป็นผู้ว่าจังหวัดปทุมเก่าแล้วก็แบบท่านทำงานเกี่ยวกับเรื่องผังเมืองมาด้วยเงี้ยท่านก็แบบบอกว่าน้องไอซ์เวลาน้องไอซ์เขียนบรรยายแบบเนี้ย คนเขาจะไม่เข้าใจนะตอนแรกยังไม่มีทิศเหนือทิศใต้เนาะเขาบอกว่า เวลาคนเขาอ่านแผนที่เนี่ยเขาจะต้องรู้ทิศนะเหนือใต้ ตะวันออกตะวันตกเนี่ยเขาจะได้วางสเกลถูกอะไรแบบนี้นะคะหนูก็เลยใส่ในแผนที่ท่านจะเห็นว่าทิศเหนือทิศใต้เป็นยังไง เนาะ ถ้าทำงานเกี่ยวกับเรื่องผังเมืองเนี่ยก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็คิดว่าในวัยสูงอายุเองเนี่ยก็น่าจะไม่ยากเท่าไหร่แต่เป็นวัยเราเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงเพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังงงๆเหนือกับใต้อยู่เหมือนกันนะคะ โอเคตอนนี้ ผู้สูงอายุน่าจะเริ่ม พาคุณเมฆเนี่ยใกล้จะถึง ตลาดนัดแล้วนะคะหรือบางท่านก็คือจอดรอนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนพาไป บางคนก็หลงอยู่ตรงวงเวียนนั่นแหละนะคะเศษสามส่วนสี่คืออะไรก่อนนะคะ เนาะเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะมาดูเฉลยกันเลย เฉลยเป็นประมาณนี้นะคะ เหมือนกันไหมเอ่ย ไม่เหมือนหรือเหมือนก็ไม่รู้นะคะเนาะบ้านคุณเมฆนะคะอยู่ที่ซอยยี่สิบแปดเนาะ วิ่งลงมาทางใต้เข้าถนนอากาศอำนวยนะคะถึงสี่แยกสว่างแดนดินเนาะขับรถไปตรงไปนะคะทางด้าน ซ้ายมือมีครัวคุณต่อยนะคะแล้วก็ ธนาคารกรุงไทยนะคะถึงสามแยก ถนนพังโคนนะคะสามแยกสองดาวเนี่ยนะคะก็ได้เลี้ยวซ้ายเนาะเจอซอยวานวานอนนิวาสเลี้ยวขวาเนาะทางด้านขวามือก็มีคลินิกนะคะมี Resident นะคะตรงไปถึงปุ๊บสี่แยกก็ เลี้ยวซ้ายขึ้นไปอีกทีนึงเข้าวงเวียนนะคะเศษสามส่วนสี่เนาะ ไปถึงนะคะเจอครัวคุณหลีดเลี้ยวเข้าซอยแยกสิบสองอีกนะคะเจอธนาคาร ที เอ็ม พี แล้วก็เจอตลาดเนาะแผนที่จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ หลายๆท่านอาจจะต่อกระดาษแล้วสองแผ่นก็ยังไม่ถึง ไม่ต้องตกใจนะคะเนาะ ก็ อันนี้ก็ในส่วนของกิจกรรมกระตุ้นนะคะมิติสัมพัทธ์นะคะ เมื่อกี้ก็เล่าให้ท่านท่านฟังแล้วนะคะว่าในส่วนของมิติสัมพัทธ์เนาะก็จะสัมพันธ์กับในเรื่องของ attention นะคะหรือว่าความสนใจใส่ใจเนาะการที่เราสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะก็คือการกลับมาอยู่กับปัจจุบันรูปแบบหนึ่งนะคะ ทีนี้เนี่ย อันนี้ โชว์ภาพให้ท่านเห็นเนาะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เรามีความใส่ใจนะคะ เราก็จะสามารถรับรู้นะคะได้อย่างรอบด้านนะคะ ทีนี้เนี่ยการรับรู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนนะคะก็จะ อาศัยการทำงานของสมองหลายๆส่วนนะคะทั้งในเรื่องของการรับรู้ข้อมูลนะคะการประมวลเหตุผลเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะในส่วนของมิติสัมพัทธ์เนี่ยหลักการก็คือให้ท่านสังเกตสิ่งรอบด้านนะคะ ทักษะเบื้องต้นก็คือการลงรายละเอียดในจุดที่สำคัญนะคะหรือจุดที่เห็นเด่นชัดนะคะร่วมกับความจำเดิมของเส้นทางที่คุ้นเคยนะคะแล้วก็จำรายละเอียดเส้นทางเพื่อนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ก็เดี๋ยวมีกิจกรรมต่อเนื่องให้กลับไปทำนะคะก็คือให้ท่านเขียนแผนที่นะคะ จากห้างที่ใกล้บ้านที่สุดเนี่ยมาถึงบ้านตัวเองนะคะ เนาะโดยที่เป้าหมายก็คือว่าให้คนส่งของดูรู้เรื่องและส่งของถูกบ้าน นะคะ แล้วก็เขียนแผนที่เส้นทางจากบ้าน ไปโรงพยาบาลที่ทำกิจกรรมนะคะ ของไอ้ตอนที่ทำอันนี้ก็คือแบบ ที่ที่รามาใช่ไหมคะก็ให้ผู้สูงอายุเขียนไปแต่ผู้สูงอายุบ้านอยู่ท่าอิฐ อยู่นนทบุรีเนี่ยเขียนง่ายมากแป๊บเดียวก็เสร็จเลยก็เลยงงว่าทำไมเขียนเร็วอ๋อแกบอกว่ารถเมล์ขึ้นทางด่วน เออพอขึ้นทางด่วนเสร็จก็ไม่ต้องสังเกตอะไรแล้ว ประมาณนี้ค่ะเราก็ต้องย้ำเนาะ อย่างนี้ก็แบบบอกผู้สูงอายุว่าคุณลุงสมมติว่าคุณลุงขึ้นรถเมล์สายสองศูนย์สี่ มาลงโรงพยาบาลรามากันแล้วกันนะคะเขียนผ่านแบบสายรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยเนาะให้ผู้สูงอายุได้มีโอกาสสังเกตข้างทางเพราะว่าเป้าหมายของเราคือฝึกผู้สูงอายุให้สังเกตข้างทางก็รับรู้สิ่งแวดล้อมนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมเนาะมีคำถาม อะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ย ยังไม่มีนะคะ